สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kratai in Korea จ้า วันนี้มาดูคำศัพท์ภาษาเกาหลีในหมวดสภาพอากาศกันนะคะ
일기예보, 일기예보, 일기예보.
พยากรณ์อากาศ
기온, 기온, 기온.
อุณหภูมิ
도, 도, 도.
องศาเซลเซียส
좋아요, 좋아요, 좋아요.
อากาศดี
홍수, 홍수, 홍수.
น้ำท่วม
비가 와요, 비가 와요, 비가 와요.
ฝนตก
폭풍, 폭풍, 폭풍.
พายุ
더워요, 더워요, 더워요.
ร้อน
추워요, 추워요, 추워요.
หนาวเย็น
바람, 바람, 바람.
ลม
눈이 와요, 눈이 와요, 눈이 와요.
หิมะตก
따뜻해요, 따뜻해요, 따뜻해요.
อบอุ่น
쌀쌀해요, 쌀쌀해요, 쌀쌀해요.
เย็น
계절, 계절, 계절.
ฤดูกาล
우기, 우기, 우기.
ฤดูฝน
여름, 여름, 여름.
겨울, 겨울, 겨울.
ฤดูหนาว
봄, 봄, 봄.
ฤดูใบไม้ผลิ
가을, 가을, 가을.
ฤดูใบไม้ร่วง
단풍, 단풍, 단풍.
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
홍수, 홍수, 홍수.
น้ำท่วม